สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ดูดวง สิบสอง ราศี โดยอาจารย์ Saruda Doctor Fortune จากช่อง Saruda Fortune Professor ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงราศีสิงห์ ลายปักหลังเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการพยากรณ์นี้ยึดถือบุคคลที่มีลัคนาราศีสิงห์เป็นหลัก แต่ชาวราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ก็สามารถพิจารณาคำทำนายนี้ประกอบไปด้วยด้วยเช่นกันค่ะ โดยที่การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมของดวงชะตาบุคคลลัคนาราศีสิงห์ ไม่ได้ระบุไปที่ดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งเป็นการเฉพาะเจาะจง เพราะดาวในดวงชะตาของบุคคลลัคนาราศีสิงห์ คนเกิดราศีเดียวกันก็อาจจะแตกต่างกันไปตามดาวตั้งรับในดวงชะตา ดังนั้นขอให้ท่านรับชมเป็นภาพกว้างๆทั่วๆไป เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตหรือการตัดสินใจในช่วงนี้ค่ะ ขอเริ่มต้นจากการพยากรณ์ภาพรวมของสถานการณ์ทั่วๆไปของบุคคลลัคนาราศีสิงห์ โดยในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนี้ บุคคลลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์มีแนวโน้มที่จะมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงาน คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านชีวิตการทำงาน เนื่องจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของบุคคลลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ได้โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ ไปสถิตอยู่ในเรือนกัมมะหรือเรือนแห่งการงานหรืออาชีพของคุณ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แสดงให้เห็นว่าช่วงเวลานี้ชีวิตของคุณมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าทางการงาน คุณอาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีตามที่คุณคาดหวังไว้ทางด้านการงาน จากการทำงานอย่างหนักของคุณในช่วงปักหลังนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนรายละเอียดเรื่องการงานนะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณได้โคจรไปสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน ในเรือนลาภะหรือเรือนตัวแทนแห่งโชคลาภหรือลาภผลรายได้ของคุณ โดยดาวศุกร์ได้โคจรยกเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมิถุน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้ช่วงเวลานี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ธุรกิจการงานของคุณมีแนวโน้มได้รับผลลัพธ์ในเชิงบวก และคุณอาจจะมีโชคดีได้รับรายได้หรือผลกำไรที่ดีมากขึ้นจากธุรกิจการงานในช่วงเวลานี้ รวมทั้งด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนตนุหรือเรือนตัวแทนแห่งตัวตนของคุณ ได้ไปสถิตอยู่ในภพการงานหรือเรือนการงาน จะส่งอิทธิพลที่ดีให้คุณมีความโดดเด่นในเรื่องการงานก็เป็นไปได้ ดังนั้นคุณก็จะต้องทำงานอย่างรอบคอบ ทำงานอย่างขยันขันแข็ง ซึ่งจะทำให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ ในการได้รับผลประโยชน์ตอบแทนที่ดีในเรื่องการงาน มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแสวงหาความสามารถหรือทักษะในการทำงานที่ดี หรือคุณอาจจะได้รับการยอมรับในเรื่องผลงาน หรือคุณมีแนวโน้มที่จะได้รับโอกาสจากเจ้านาย ให้มีความรับผิดชอบในการทำงานใหม่ๆ หรืออีกนัยยะหนึ่งคุณอาจจะได้รับการโปรโมทขึ้นเป็นหัวหน้างาน ดังนั้นในช่วงเวลานี้จะเป็นเวลาที่คุณจะสามารถแสดงออกถึงตัวตนหรือความเก่งกล้าสามารถในการทำงานของคุณให้เป็นที่ประจักษ์ในสายตาของผู้ใหญ่เจ้านายและเพื่อนร่วมงาน คุณจะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศศักดิ์ศรีและมีอำนาจในตำแหน่งหน้าที่ของการงานของคุณมากยิ่งขึ้น และทำให้คนรอบข้างเชื่อถือในตัวคุณในฐานะมืออาชีพมากยิ่งขึ้น สำหรับเรื่องการเงิน ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ หรือเรือนตัวแทนแห่งการเงินของบุคคลลัคนาราศีสิงห์ หรือชาวราศีสิงห์ และเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ หรือเรือนตัวแทนแห่งโชคลาภ หรือลาภผลรายได้ของคุณ ได้โคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภ ไปสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ หรือตัวแทนแห่งการงานของคุณตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในช่วงปลายเดือน ดาวพุธจะโคจรยกเข้าสู่ราศีมิถุน ในวันที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเรือนราศีมิถุนเป็นเรือนลาภะหรือเรือนแห่งตัวแทนของโชคลาภหรือลาภผลของรายได้ของคุณ ซึ่งในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป จนถึงปลายเดือนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ดาวพุธยังเดินด้วยความเป็นปกติไม่มีการเดินโคจรแบบวิกลจริต ช่วงนี้ดาวพุธจะโคจรและสถิตอยู่ในตำแหน่งที่ดี ได้มาตรฐานเป็นเกษตร หรือตำแหน่งแห่งความมั่นคง นั่นหมายถึงดาวพุธจะส่งอิทธิพลที่ดีและเป็นประโยชน์ทางด้านการเงินให้กับบุคคลลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ และคุณมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆ มีเงินใช้ตลอดไม่เดือดร้อนเรื่องการเงิน มีโอกาสสูงที่คุณอาจจะได้เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน หรือทำให้คุณสามารถทำกำไรได้อย่างดีเยี่ยมในเรื่องการเงินในช่วงเวลานี้ อย่างไรก็ตาม ด้วยอิทธิพลของดาวราหูที่สถิตอยู่ในราศีมิถุน และอยู่ร่วมกับดาวพุธและดาวศุกร์ ซึ่งดาวพุธและดาวศุกร์ ดาวราหูและดาวศุกร์พุธ เป็นดาวพระเคราะห์คู่แห่งการทะเลาะเบาะแว้ง การใช้เล่ห์เหลี่ยม ชิงไหวพริบ ซึ่งก็อาจจะส่งผลให้ช่วงนี้บุคคลลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้ความคิด หาเทคนิคหรือวิธีการใหม่ๆในการทำเงิน สร้างรายได้ใหม่ของคุณเนื่องจากอาจจะมีการแข่งขันสูงกับคู่แข่งในด้านการงานหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องของรายได้การเงินของคุณ หรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีของคุณในการลงทุนที่มีความเสี่ยงก็เป็นไปได้ เนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูที่มารบกวนอยู่นะในเรื่องของการเงิน ส่วนเรื่องความรัก อิทธิพลของดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือเรือนแห่งความรัก คนรักหรือคู่ครองของคุณ และดาวราหูยังเป็นดาวเจ้าเรือนตัวแทนแห่งโชคลาภหรือผลประโยชน์ของคุณ ได้โคจรสถิตอยู่ในราศีมิถุนในเรือนราภะ รวมทั้งดาวราหูยังสถิตอยู่ในราศีมิถุนร่วมกับดาวศุกร์ ซึ่งดาวราหูกับดาวศุกร์นี้เป็นดาวพระเคราะห์คู่แห่งการหลงไหลงมงายในเรื่องของความรัก ก็จะส่งอิทธิพลให้คุณมีแนวโน้มที่จะมีอารมณ์และความรู้สึกอ่อนไหวมากเป็นพิเศษ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนที่เป็นโสด เพราะคุณเป็นแนวโน้มที่จะได้พัฒนาอารมณ์ความสัมพันธ์ด้านความรักที่ลึกซึ้งกับใครบางคนในช่วงนี้ และอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณหรือคุณไปชอบเขาก็เป็นไปได้ แต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องจิตใจอารมณ์ที่อ่อนไหวเป็นพิเศษในเรื่องของความรัก เพราะคุณอาจจะเผลอตัวตกหลุมรักแบบไม่มีเหตุผล หรือเกิดการหลงรักแบบรักง่ายหน่ายเร็ว ไม่ใช่ความรักแท้จริงที่จริงจังถาวรในช่วงนี้ ดังนั้นคุณควรจะหลีกเลี่ยงการเกิดความรักด้วยอารมณ์หลงไหลเช่นนี้ และรอคอยเวลาที่มีความรักที่เหมาะสมกว่าในอนาคต สำหรับคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้ว คุณอาจจะเผชิญปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นไม่กลมเกลียวกับคู่ครอง หรือคู่สมรสของคุณ เนื่องจากอาจจะมีปัญหาข้อขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่ครองคู่สมรส เนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูและดาวพุธที่เป็นดาวคู่แห่งการวิวาทวิวาทะ ซึ่งอยู่ร่วมกันในราศีถุนราศีมิถุนในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ และนั่นคือการพยากรณ์ดวงชะตารายปักหลังเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากท่านใดสนใจรับการพยากรณ์แบบละเอียดเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่ง หรือที่ Facebook และแฟนเพจ Saruda Fortune ค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม หากท่านใดสนใจติดตามรับชมรายการในครั้งต่อไป กรุณากด Subscribe กดกระดิ่ง รวมทั้งช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ